ฮัลโหลสวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมก็อยู่ในรายการ P&Bchannel นะครับผมวันนี้ก็จะมาคุยเรื่อง อ่าพอดแคสต์ของเราครั้งแรกนะครับผมก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ตอนนี้ตีสามแล้วตอนนี้เราก็ทำกำลังทำอะไรอยู่ครับ
กำลังปั่นหูอยู่ค่ะ
โอเคครับปั่นหูให้ใครครับ
ปั่นหูให้เธอ
อืม วันนี้เราจะมาคุยเรื่องอะไรครับผม
อืมไม่รู้เหมือนกันค่ะเดี๋ยวคุยเรื่องอะไร
ต้องถามเธอครับ
ต้องถามเธอด้วย
เพราะเวลาตอนที่เรานอนอยู่ด้วยกันนะครับก็จะมีเรื่องคุยเยอะแยะนะ แต่ตอนนี้ก็ เพิ่งทำงานเสร็จนะครับแล้วก็อาบน้ำเสร็จเป็นที่เรียบร้อย ก็เราก็ได้ทำรายการนี้ขึ้นมาเพื่อใครอยากฟังนะครับก็มาฟังได้นะครับ สำหรับวันนี้เราก็จะมาคุยเรื่องเกี่ยวกับ การเรียนมหาวิทยาลัยนะครับที่เราเรียนอยู่ตอนนี้คือมหาวิทยาลัยอะไรครับ
เอ่อมหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ดค่ะ
เออตอนนี้ศึกษาอยู่คณะอะไรครับ
อีกคณะเทคโนโลยีสารสนเทศค่ะ
สาขาอะไรครับ
สาขาเทคโนโลยีสารสนเทศค่ะ
อี ดีไหมครับ
อืมไม่เท่าไหร่
อ๋อทำไมครับ
อืมมันเรียนหนักด้วยแล้วก็
อืม
ต้องเขียนแต่โค้ด ก็เลยไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่เรียนมาสองปีแล้ว
อืม โอ้
ก็ไม่เข้าใจเหมือนเดิม
อืม แล้วมีวิธีปรับตัวไหมครับตอนปีหนึ่ง
อืมลอกเพื่อน
อ๋อ
ถามเพื่อน
ครับ
ถามเพื่อน
ไม่ถามเพื่อนแน่
<laughs>
ครับ ก็ส่วนผมนะครับก็เรียน คณะศิลปศาสตร์นะครับผม เรียนสาขานิเทศนะครับซึ่งปัจจุบันนะครับเปลี่ยนหลักสูตรเป็น นวัตกรรมทุยนวัตกรรมการสื่อสารดิจิทัลนะครับผม เออ ถามว่าดีไหมก็หลักสูตรเราเปลี่ยนใหม่จากสี่ปีเป็นสามปีครึ่งนะครับผมก็ ดีครับ แล้วก็พวกผมก็น่าจะได้เรียน สี่ปีเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าต้องเป็นหลักสูตรหกแปดที่เข้ามาใหม่ใช่ไหม
อืม
ก็ตอนนี้ก็ยังเปิดรับสมัครอยู่นะครับท่านใดสนใจก็มาได้นะครับ ถือว่าใช้ได้เลยนะครับก็เรียนสนุกก็ ถึงแม้จะงานจะเยอะแล้วก็กดดันนิดหน่อยแต่ว่า เขาก็ให้เรา ได้ทำสิ่งที่ชอบเช่น ทำนู่นทำนี่ครับก็ดีก็มีการบินโดรนนะ
อืม
บูมก็ชอบนะครับเพื่อนผมชอบบินโดรน บินโดรน ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
กิจกรรมมหาลัยมีสิ่งที่ชอบไหมครับ
อืม ไม่มี
อ๋อทำไมครับ
ไม่ค่อยชอบออกไปไหนอยู่แล้วชอบอยู่ห้องมากกว่า
ชอบชอบอะไรไหมครับ
ชอบเธอค่ะ
เอ๊ะเขินเลย แล้วตอนนี้เราได้คบกันมากี่เดือนแล้วครับ
หกเดือนจะเจ็ดเดือนแล้ว
ดีใจไหมครับ
ดีใจค่ะ
อืมเขินเลย ดีไหมครับอยู่ด้วยกันมา
ดีมากเลยค่ะมีความสุข
เขินแล้วครับตอนนี้ก็จะเป็นรายการ พูดคุยความรักแล้วนะครับท่านผู้ชม ก็ปกติเราก็นอนดึกนะครับจนตอนเช้าเราไม่ได้ไปเรียนเลยนะ ก็ไม่เป็นไรนะครับก็
อย่าทำตามนะ
<laughs> อะไรนะ
อย่าทำตามนะคะ
ครับผมก็ตอนนี้เป็นเวลา กี่โมงแล้วครับ
อยู่ไหนล่ะ
ตีสาม สามสิบสามนะครับผม ทุกคนก็อาจจะเข้านอนแล้วนะครับแต่เราก็ยังไม่เข้านอน ตอนนี้เป็นเวลาสามนาทีนะครับผมก็ ลองเทสระบบดูว่าดีไหมหรือว่าไม่ดีได้ยินหรือเปล่า ถ้าเราถอดอันนี้ออกจะเป็นยังไง ได้ยินขึ้นไหม ฮัลโหล สวัสดีครับวัยรุ่น ถ้าเราใส่ก็จะกันเสียงรบกวนนะครับ แล้วก็ตั้งไว้อย่างนี้แล้วเราก็พูดไป อันนี้มีอะไรจะฝากถึงท่านผู้ชมไหม
อืมไม่มีค่ะต้องให้ท่านผู้ชมฝากถึงเราว่าอยากให้เราทำอะไร
อ๋อ ให้ท่านผู้ชมฝากถึงเรานะครับอยากทำอะไรกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้กำลังใจให้เราด้วยนะครับผม พบกับรายการมุมโฮมตามสั่งบวกก๋วยเตี๋ยวสองได้ที่ P P Bchannel ทุกสาขา สำหรับวันนี้ลาไปก่อน
บ๊ายบาย
เจอกันครับจุ๊บจุ๊บ